สอนธรรมหรือคนห่มขาวจำนวนหนึ่ง ยังมีประเด็นที่ว่าอาจจะหวังประโยชน์เข้าสู่ตนเองในทางใดทางหนึ่ง เมื่อตนเองเริ่มมีชื่อเสียงหรือการแสดงความย้อนแย้งในตัวเอง
อืม
ระหว่างอดีตกับปัจจุบันในเรื่องการสร้างวัตถุมงคล หรือพระพุทธรูปก็ตาม เช่นนี้ก็ควรต้องพิจารณาคู่กันไป
ดูเหมือนว่าศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริงๆคุณผู้ชมสำหรับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเรื่องทางพระ มีประเด็นกับ พระครูประหลัดธีระหรือว่าพระปีนเสา เคลียร์กันจบ ขอโทษขอโพยกันมีการน่ารักความเอ็นดูภาพที่เผยแพร่ออกมาประทับใจแต่เรื่องทางโลกนี่แหละน้องอาร์ม
อืม
ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม จะโดนแฉเป็นชุดๆและต้องบอกว่าข้อมูลที่ออกมาเนี่ยของเขายืนยันนะแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตเนี่ยเพจเหยื่อเนี่ยเขาบอกว่าพี่ตื่นเนี่ยงงอะดิทำไมแอดมินเพจเหยื่อเนี่ยมันรู้นะว่าในบัญชีมีเงินสามล้านอันนี้เป็นเรื่องที่ตั้งข้อสังเกตแล้วคนที่ไปคอมเมนต์เนี่ยน้องอาร์มแต่ละคนก็ค่อนข้างแรง
อืม
เรื่องนี้เนี่ยน่าจับตามองจริงๆนะแล้วเพจเหยื่อโพสต์ไว้อย่างน่าสนใจนะน้องอาร์ม
คือมันมีการเอามาเปรียบเทียบนะคือไอเพจจะมีเพจอะไรเหยื่อพยูนิว
อืม อ่าพวก
แล้วก็เออใน TikTok อะใน Facebook อะไรก็มีอยู่ประมาณ
นาคีอะไรอีกคนหนึ่งอะนาคีโขงเจียมอะไรอะ
สามสี่ เพจที่ ที่ออกมาเขาเรียกว่าอะไรล็อกเป้านะครับล็อกเป้าถล่มคนตื่นธรรมในตอนนี้เนี่ย
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องอะไรอ่ะเออรับบริจาคทองคำ
อ่า
นะเอาไปทำเจดีย์ของวัดป่านาคำน้อยก็เอาหยิบยกขึ้นมาเอาเป็นประเด็นเป็นดราม่าจับผิดบอกว่าก่อนจะดังเนี่ยเคยพูดไว้นี่ว่า
อืม
จะทำทำไมสิ่งเหล่านี้อย่างนั้นอย่างนี้พอวันนี้กลับทำเองใช่ไหมก็ไอเพจเหยื่อเนี่ยก็เอามาเอาคลิปมาเทียบเอาอะไรต่างๆมาทำนะครับ
อืม อืม
จนเป็นประเด็นเกิดขึ้นนะ ถ้าเราไปดูในในเพจของอาจารย์เบียร์ของเพจคนตื่นธรรมเนี่ยเขาก็จะมักโพสต์สลิปใช่ไหม
อ่า
ว่าเอ้ยยอดนี้ถวายอย่างเช่นวัดหลวงพ่อพระพยอมเนี่ย
อืม
เท่าไหร่นะก็ใครโอนเท่าไหร่อะไรก็จะแปะ statement ไว้ให้เพื่อชี้แจงรายละเอียดใช่ไหมครับแต่ก็แน่นอนว่า
อืม
ไอ้เพจเหยื่อเนี่ยมันตั้งข้อสังเกตด้วยเนี่ยเขาบอกว่า
อ่า
คนตื่นเงินนะแฮชแท็กคนตื่นเงิน
โอ้โห อืม
เมื่อวานเห็นไลฟ์สดแจก ไอ ดี ไลน์ ให้เหล่าสาวกเนี่ยร่วมบริจาคเงินซื้อทองคำหนึ่งกิโลแล้ว คนตื่นเงินมันพูดโคตรเนียน
โอ้โห
ดูน่าเชื่อถือมาก
อืม
นี่เรียกว่าคนตื่นเงินนะครับไม่เรียกคนตื่นธรรม
เออ
ส่วนคนที่รู้ยอดเงินในบัญชีรับบริจาคแบบพวกเรางี้ยิ้มอ่อนเลย เอาดีๆพี่ตื่น
โอ้โห
ตกลงจะซื้อทองคำกี่โลกันแน่ครับ
อืม
เออ พูดเน้นพูดย้ำทุกวันว่าซื้อทองคำหนึ่งกิโลกรัม แต่จากการตรวจสอบยอดเงินในบัญชีเนี่ยแตะสามล้านเศษๆ ตั้งแต่ช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนแล้ว
อืม
คนถือบัญชีก็รู้ดีว่าเงินมันแตะสามล้านตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดพย แล้วเงินสามล้านก็พอแล้วที่จะซื้อทองคำ
อืม
แล้วทำไมถึงไม่ปิดรับบริจาค จะลากบัญชีมาทำไมจนถึงวันนี้งง ตอนนี้เงินในบัญชีไม่แตะห้าล้านไปแล้วหรอ
อืม
หรือใจคอพี่ตื่นจะตีมึนแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่าเงินบริจาคมันเกินวัตถุประสงค์ไปนานแล้ว พี่ตื่นจะชวนสาวกให้โอนบริจาคไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าธันวาจริงๆหรอครับ พี่ตื่นงงอะดิทำไมแอดมินเพจเหยื่อมันรู้วะว่าในบัญชีมีเงินสามล้านตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน นี่คือเขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมยังไม่ปิดรับบริจาค
อืม
นะทั้งทั้งที่บอกว่าจะซื้อแค่หนึ่งทองคำแค่หนึ่งกิโลกรัม นะแต่ว่านี่มันคือมันไปเกินสามล้านไปแล้วสามล้านเนี่ยน่าจะซื้อได้แล้ว
อืม
นะเพจเหยื่อเขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์เบียร์แกคงจะ ชี้แจงหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะว่าหลังๆแกก็ไม่ค่อยสนใจแล้วเพราะว่า
อ่า
แกก็บอกว่าแกก็ชี้แจงทุกอย่างผ่านผ่านเพจคนตื่นธรรมไปหมด
ตุน อืม
ว่ายอดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันเท่าไหร่
อืม
นะ แล้วก็แกพูดแล้วใช่ไหมพี่กายในคลิปเนี่ยเรื่องบริจาคเนี่ย
เออ คือในคลิปเนี่ยแกพูดไว้อย่างดุเดือดน้องอามแล้วต้องบอกว่า โต้กลับแล้วเอ่ยเลยนะว่าฟ้องใครบ้าง
อืม
คือฟ้องเนี่ยเหมือนที่น้องอามบอกมีพยูนเนี่ยพยูนเนี่ยไม่รู้ใครเป็นพยูนนะ มีพยูนเนี่ยหนึ่ง
ชื่อเพจไอ้พยูนพยูนนิวอะไรน่ะ
อ่ามีพยูน แล้วก็มีโขงเจียมอ่ะนาคีโขงเจียมแกพูดนะแล้วก็ วี ทู ก็คือเพจเหยื่อเนี่ยคุณผู้ชมสามคนที่แกเนี่ยตั้งทนายแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมจะส่งหมายศาลเนี่ยไปให้กับสามบุคคลนี้แหละ ซึ่งอาจารย์เบียร์เนี่ยมองนะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะเขาบอกว่าให้ฝากไปถึงเพจหรือใครที่ชอบดราม่านะผู้ชมเรื่องเงินบริจาคเนี่ย เอาจริงนะ ยังไม่เคยเห็นเลยว่าดาราคนมีชื่อเสียงเนี่ยที่รับบริจาคช่วยเหลือที่ต่างๆเนี่ย จะออกมาโชว์สลิปให้เห็นความโปร่งใสเนี่ยสักคนดราม่าได้ทุกเรื่อง คนทำดีเนี่ยก็ชื่นชมชื่นชมหน่อยอย่าจ้องแต่จะโจมตีอย่างเดียวซึ่งอาจารย์เบียร์เนี่ยมียังมีการพูดถึงอีกนะผู้ชมในประเด็นที่ว่าเพจเนี้ยที่ออกมาแฉเนี่ย อาจารย์เบียร์ก็มีการโต้กลับไปว่า มึงเห็น statement กูไหมล่ะซึ่งแต่ละโพสต์ที่อาจารย์เบียร์ออกมาโพสต์อะจะมี statement คุณผู้ชมแฝงอยู่ในโพสต์ที่เป็นรูปที่อาจารย์เบียร์เนี่ยเขาโพสต์อันนี้ในมุมมองของอาจารย์เบียร์เขาก็มีการโต้กลับไปแบบนี้แล้วก็มีการมีข่าวอีกมีข่าวลือออกมาอีกคุณผู้ชมว่า มีคนเนี่ยติดต่ออาจารย์เบียร์หรือว่าเพจบางเพจติดต่ออาจารย์เบียร์เพื่อที่จะขอโทษอาจารย์เบียร์บอกว่ายังไม่เห็นตรงนี้นะยังไม่มีการติดต่อขอโทษใดๆทั้งสิ้นและเพจเหยื่อเนี่ยเขาก็ตอบคอมเมนต์เหมือนกันว่าถ้าเขาขอโทษเนี่ย เขาจะเขาจะกล้าโพสต์แบบนี้เนี่ย อีกไหมซึ่งอาจารย์เบียร์ก็โต้กลับไปเขาเรียกว่าดุเดือดอะฟาดเพจจอมแฉอะไรแบบนี้เลยคุณผู้ชมเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนฟังดูหน่อยฮะ
ฐานมาชี้แจงทุกบาททุกสตางค์ ใครจะคอรหากูเรื่องของมัน ใครจะใส่ร้ายป้ายสีกูเรื่องของมัน เพราะกูแสดงความบริสุทธิ์ยุติธรรมกูดึง statement มาโชว์ กูเอาสลิปโอนเงินเข้าวัดมาโชว์ใครจะติใครจะติกูได้กูแสดงด้วยความบริสุทธิ์ แต่กูเห็นเวลากูแสดง statement มาแสดง แสดงโชว์ใบสลิปมา กูเห็นเงียบกริบกันหมดเลย ไม่เห็นมาบอกกูเลยโอ๊ยทำดีจังเลยโพสต์แบบนี้สิใช้ได้เลย แต่เวลาใส่ร้ายป้ายสีกูว่ากูเอาเงินไปใช้ส่วนตัวเอาเงินไปทำธุรกิจในครอบครัวเอาเงินบริจาคไปใช้เองพอเวลาหลักฐานฟาดหน้าเข้าไปกูเห็นเงียบปากกันหมด ไม่เห็นมีใครออกมาบอกเลยว่าเออทำแบบนี้ดีมากเลยทำแบบนี้สิถูกต้องขอโทษด้วยนะที่หมิ่นประมาทไปกูไม่เห็นมีใครเสนอหน้าออกมาขอโทษกูเลย ไหนอ่ะ กูเห็นหายหัวกระบาลไปกันหมดเวลากูเปิดเผยออกมา ไปดูนะหน้าเพจ เฟซบุ๊ก คนตื่นธรรมเพิ่งโพสต์ล่าสุดเมื่อวานนี้ เมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนนี้ ไปดูนะว่าเขาดึง statement ทุกหน้าออกมาแล้วมีสลิปโอนเงินเข้าวัดมีรายการเดียวที่โอนออกรับเงินกี่ร้อยกี่พันรายการก็ตามโอนออกครั้งเดียว ทำไมไม่มาขอโทษกูกันบ้างอ่ะไปด่ากูกันฉ่ำมากเลยไปใส่ร้ายป้ายสีกูกันเต็มไปหมด เอาเงินบริจาคไปใช้ส่วนตัวเอาบัญชีม้ามารับบริจาคเอาเอาพ่อมาเอานอมินีมาเอามารับกันเองแล้วก็เงินบริจาคป่านนี้รวยไปแล้วมั้ง ป่านนี้มาพวกนี้มันรวยไปสิบล้านแล้วมั้ง กูเห็นใส่ร้ายกูเก่งมากเลยอ่ะไหนอ่ะเวลากูโพสต์หลักฐานไปแล้วอ่ะด่ากูไม่ได้แล้วทำไมไม่มาขอโทษกูบ้างอ่ะ ทำไมไม่โพสต์เปิดเผยทำไมไม่แชร์ลิงก์กูไปอ่ะ เวลามึงด่ามึงด่ากูได้ เวลามึงสาดสายใส่ร้ายป้ายสีมึงใส่ร้ายป้ายสีกูได้แต่เวลากูโพสต์ความจริงทำไมมึงไม่แชร์โพสต์ไปอ่ะ มึงไม่มี เฟซบุ๊ก กูเหรอกูเห็นมึงล้วงลับตับแตกกูเนี่ยรู้หมดทุกอย่างว่ากูบริจาคยังไงเปิดรับบริจาคยังไงได้รับบริจาคเท่าไหร่เวลากูโพสต์ความจริงแล้วทำไมไม่แชร์ไปเพจมึง แชร์ไปสิถ้ามึงเป็นคนจริงมึงเป็นคนแน่จริง อย่าเก่งแต่การแชร์ความ อย่าเก่งแต่การใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านช่วยกรุณาเก่งในการขอโทษชาวบ้านด้วยช่วยเก่งในการเปิดเผยความจริงด้วย ในเมื่อมึงใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยคำไม่จริงเวลามึงกูเปิดเผยความจริงแล้วแสดงความบริสุทธิ์แล้วช่วยกรุณาเอาไปแชร์ลงเพจมึงด้วยว่ากูแสดงความบริสุทธิ์แบบไหน เนี่ยสันดานความชั่วความเลว ใจพวกมึงน่ะมันบอดมืดมึงมันเก่งแต่ประจานชาวบ้าน แต่ไม่เปิดเผยไม่เก่งในการเปิดเผยความบริสุทธิ์ของใคร
อ่ะน้องอาม
อืม
มีอีกคนนึงใช่ไหม คนนี้ก็แรงนะ
คือ อีกหนึ่งบุคคลที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ จริงๆเขาไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรหรอก
อืม
แต่ว่าหลังจากที่เขาโพสต์ไปเนี่ยคนแชร์เยอะมากครับ
อืม
นอกจากแชร์แล้วก็แน่นอนว่าด้อมกระโถนก็ไปถล่มเหมือนกัน
อืม
นะ คือ เอฟ ซี ของอาจารย์เบียร์ก็เข้าไปถล่ม แล้วก็เป็นความเป็นคอมเมนต์ที่วิพากษ์วิจารณ์หลากหลายครับ คนที่ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวของเขานะ ก็คือคุณป๊อกธนัทบดีครับ
อืม
บุญญพักชยกิจ หรือแจ็ครัสเซล เขาเป็นนักแต่งเพลงนะครับ
อ่า
เป็นนักแต่งเพลง
อ๋อ
แล้วก็ออกมาโพสต์ถึงอาจารย์เบียร์นะครับ ย้ำว่านี่คือความเห็นส่วนตัวของเขานะ ผมจะ ไม่ได้อ่านหมดละกันเพราะว่ามันยาวนะครับก็บางประโยคเนี่ยคือเขาบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยบอกว่าตื่นธรรมไม่จำเป็นต้องหยาบคาย
อืม อืม
เออแล้วก็ตั้งข้อสังเกตบอกส่วนตัวเนี่ยประหลาดใจเวลาที่เห็นพระยุคนี้หรือคนที่ชอบแต่งขาวเนี่ย คอยแสดงตนบอกสังคมว่าเป็นผู้รู้ในรสพระธรรม
อืม
แต่เวลาสอนธรรมะให้กับผู้คนเนี่ย เหตุใดต้องหยาบคายขึ้นมึงขึ้นกูมึงมาพาโวยกระโชกโคกฮากขาดความสำรวมทางกิริยาวาจาอย่างร้ายกาจ
อืม
นี่แล้วก็บอกอีกนะครับว่าการสอนคนในยุคนี้เนี่ยตื่นธรรมไม่จำเป็นต้องใช้วาจาหยาบคายนะนับวันยิ่งจะห่างไกลความสะอาดละเอียดความถูกต้องความไพเราะ นี่ แล้วก็บอกนะครับ หรืออาจเพราะเพียรหาจุดเด่นให้ตนเองในทางกักขระวาจา เพื่อจะได้ดูแตกต่างจากสังคม
อืม
หวังได้ใจกลุ่มคนที่คิดน้อยแถมเบาปัญญา ที่มองเพียงแค่ว่าคนที่พูดจาเช่นนี้คือคนตรง นะดูจริงใจและเป็นธรรมชาติโดยไม่ดูพฤติกรรมอย่างอื่นควบประกอบ
อืม
จะได้เกิดความชื่นชอบและติดตามเช่นนี้ก็หาใช่สิ่งที่คู่ควรกับคำว่าธรรมะไม่ นักสอนธรรมหรือคนห่มขาวจำนวนหนึ่ง ยังมีประเด็นที่ว่าอาจจะหวังประโยชน์เข้าสู่ตนเองในทางใดทางหนึ่งเมื่อตนเองเริ่มมีชื่อเสียงหรือการแสดงความย้อนแย้งในตัวเอง
อืม
ระหว่างอดีตกับปัจจุบันในเรื่องการสร้างวัตถุมงคล หรือพระพุทธรูปก็ตามเช่นนี้ก็ควรต้องพิจารณาคู่กันไป นี่แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือ หลายประเด็นที่เขามีการตั้งข้อสังเกตแต่ว่าประเด็นหลักๆเนี่ยนะครับก็คือเรื่องการพูดจาไม่สำรวมสอนธรรมไม่สำรวมเหมือนที่อาจารย์เบียร์เคยบอกไปเขาบอกเนี่ยคือมันราวกับเป็นสะเก็ดแผลที่แปดเปื้อนแผ่นดินแห่งพระพุทธศาสนา
อืม
ไม่ช้าก็จะจางหายไปกับภาพลักษณ์คนลวงเพราะเชื่อโดยสนิทใจได้ว่าหลายภาพลักษณ์ที่มักจะมาในทรงนี้ไม่เคยใสในตอนจบสักคนเดียว
อืมอืม
ประมาณนี้แล้วกันอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคุณแจ็ครัสเซลนะแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยโหเรียกได้ว่า
เออ เละละสิ
ดุเดือดเหมือนกันนะครับคอมเมนต์ก็หลากหลายนะ
เออ
เขาก็มีการแปะคลิปของเพจเหยื่อด้วยนะ
อืม
เออเขาก็เนี่ยบอกว่าเขาไม่ขอลบนะหรือจะบล็อกเพียงคนเห็นต่างอะไรแบบเนี้ยก็
อ๋ อ อืม
เปิดรับฟังนะครับนี่ครับเหยื่อก็มามิ้นนี่เออว่าคดีเดียวที่ใช้ได้กับทุกวงการคือถ้าคิดจะสร้างตัวตนขึ้นมาด้วยการด่าประมาทคนอื่นไปเรื่อยๆตัวเองก็ต้องมั่นใจว่าวันหนึ่งตัวเองจะไม่ไปทำตามในสิ่งที่ตัวเองเคยด่าคนอื่นไว้
อืม
ไม่งั้นตัวเองก็จะโดนคนอื่นด่าเช่นเดียวกัน
อืม
นี่ก็หลากหลายนะครับเป็นสิ่งที่
เออ
อาจารย์เบียร์แกต้องเผชิญอยู่แล้วนะอืม
อืม ทีนี้ทิ้งท้ายหน่อยคุณผู้ชมกับเพจคนตื่นธรรมเนาะก็มีการโพสต์ชี้แจงรัวๆเลยคุณผู้ชมเริ่มที่โพสต์แรกแล้วกันก็คือยอดกฐินเนี่ยที่อาจารย์เบียร์เดินทางไปที่วัดภูขมิ้นอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยอาจารย์เบียร์ก็แบ่งนะคุณผู้ชมเป็นเงินที่โอนให้กับทางวัดเนี่ยเป็นเงินทั้งสิ้นนะฮะ หกล้านห้าแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสามบาท ยอดจริงที่โอนเข้าวัดเนี่ยคุณผู้ชมณวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หกเจ็ด ที่ผ่านมา เป็นเงินสดเนี่ย สี่แสนสามหมื่นห้าพันหกสิบเจ็ด บาท เงินโอนจริงเนี่ย หกล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมยอดจริงก็คือทั้งหมด หกล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบหก บาท ส่วนอีกวัดหนึ่งอันนี้ก็เป็นโอ้โหกระแสโด่งดังเหมือนกันก็คือวัดของพระพยอมนะก็คือวัดสวนแก้ว อาจารย์เบียร์ก็มีการโพสต์ statement และเงินโอนทั้งสิ้นเนี่ยก็คือ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดสิบแปด บาท โดยไม่ได้มีการนำเนี่ยหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สามารถดูรายละเอียดเนี่ยตาม statement ที่แนบตามภาพเนี่ยที่เป็นภาพประกอบคุณผู้ชม และล่าสุดที่อาจารย์เบียร์โพสต์เนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็คือมีการบริจาคเนี่ยให้ให้กับหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุจำนวนเงินทั้งสิ้นเนี่ยก็คือ สองล้านแปดแสนหกพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท เพื่อสนับสนุนโครงการต่างๆและกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมต่อไป อันนี้ก็เป็นในมุมมองที่เพจคนตื่นธรรมเนี่ยได้มีการออกมาชี้แจงนั่นเองน้องอาม
อืม
อืมก็
ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่อาจารย์เบียร์แกก็เดี๋ยวคงจะต้องรออะนะว่าแกจะชี้แจงอะไรอีกหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่า
ต้องไปคุยกับแกไหมนี่
เป็นสิ่งที่แต่เคยคุยกับแกเคยสัมภาษณ์แกก็บอกว่าก็เป็นสิ่งที่แกต้องเจออยู่แล้วนะแกก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแกก็ชี้แจง
อืม
ส่วนใครที่ไปด่าแกมากก็เห็นว่าเดี๋ยวแกจะฟ้องแล้วนะ
อ่า
เออเพราะว่าถ้าด่าเรื่องไม่จริงเนี่ยแกก็ต้องปกป้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองครับ